สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวนะครับสำหรับจี้อุปกรณ์เขียนแบบราชามาเบิลนะครับผมจะไปแบบรวดเร็วที่สุดเลยนะครับ เราไปทบทวน skill ของจี้กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาใหม่นะครับ skill ก็คือเมื่อก่อสร้าง3อาคารนะครับ โอกาส 35% ย้ายไปยังจุดสตาร์ทนะครับ วงเล็บบอกว่าเมื่อไม่แสดงผลเนี่ยบวกอีก 10% นะครับ มันจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ 35 ก็เป็น 45 เนาะ 45 55 65 75 อะไรเงี้ย จนกว่ามันจะติดนะครับ พอมันติดไปแล้วเนี่ยก็วนมา 35 ใหม่นะครับ ไม่งงเนาะ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับ รับเพิ่ม 300% ของเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกับ ไอรินแล้วกันนะครับ จะไปแบบรวดเร็วนะครับ เล่นหาเทพแล้วกันนะครับ ลืมเปิดเสียงเกมเลยว่ะ ช่างมันนะ ต้องรอว่าคนนี้จะกดหรือเปล่านะครับ รีดพิษงู ท่านแน่ ผมนี่คิดดีไม่ได้เลยไอ้คำว่ารีดพิษงูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเปิดเสียงเกมประกอบสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยว เกมมันจะเงียบไปนะ เปิดประมาณนี้นะครับ จึ๊กเดียวนะครับ เพราะว่า คนที่ใส่ หูฟังมาดูคลิปเนี่ยจะเกิด
มาเลยมาเลย
เสียงลั่นได้นะครับ เสียงลั่นแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูดเลยนะครับ เฮ้ย รีดพิษงูอ่ะ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราทำไมเราโคจรให้มาพบกันครับเนี่ย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
มันจะเหมือนกับ แปนเลดมอนเตอร์นะครับ แต่ว่าแปนเลดมอนเตอร์
ตาฉันแล้ว
80% ใช่ไหม แต่ว่าอยู่2 turn พอผ่านไป2 turn
6
มันจะลด 50% จะเหลือ 30% นะครับ
ตาฉันแล้ว
แต่เนี้ยจะเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันติดเนี่ยมันก็ติดไม่หยุดอะนะครับ
4 สร้างแลนด์มาร์ค
การ์ดที่ OP ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น ไอรินนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ทุกๆการ์ดแหละ ทุกการ์ดที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ สายล้มสายวิกอะเล่นได้หมดนะครับ เล่นได้หมด ไม่ม
สร้างแลนด์มาร์ค
ีกั๊ก ไม่มีอะไร ไม่มีผ่อนแรงนะครับ
ตาฉันแล้ว 3
โอ้โห ได้3ได้ไงวะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
กด 2นั่นน่ะ ไม่ติดนะครับ เนี่ย 55% นะ ก็มีโอกาสติดใน
6 เจ๋งอ่ะ
65% นะครับ
10
มีโอกาสครั้งต่อไปนะ
ตาฉันแล้ว 7
จบข้างหน้านะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
มาดูกันว่า ระหว่างไมค์ของไอรินกับ
ยอดนักลงทุน
จี้เนี่ยจะติดอะไรจะติดดีกว่ากันนะ
มาเลยมาเลย
อีกเกมหนึ่งนะครับ ผมว่าเขาเปลี่ยนการ์ดแน่เลยว่ะ เล่นต่อไหมเร็ว ผมว่าเขาเล่นต่อนะครับ เนี่ยถ้าชื่อมันกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยแสดงว่า เหมือนเขาเปลี่ยนเซตเปลี่ยนจี้นะ ถ้าให้เดานะครับ มี2อย่างอ่ะเน็ตโหลดกับ เปลี่ยนสำรับนะครับเนี่ย
เริ่มเกม
เขาเปลี่ยนสำรับแน่เลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จริงด้วยนะครับเขาเปลี่ยนการ์ดมาเล่นนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เราไม่สนใจนะครับเรามารีวิวจี้นะครับ ใครที่ไม่มีแฟนรถเลดมอนเตอร์เช่นเดียวกันกับผมเนี่ย
ตาฉันแล้ว Double
ก็ควรหาไว้นะครับ
4 เลือกพื้นที่ที่จะสร้างตาฉันแล้ว
ถ้ามีการ์ดไอรินด้วยนี่ยิ่งดีนะครับ
Double 2 สร้างแลนด์มาร์ค
สามารถจบ ได้ใน turn เดียวนะ อ้าว
ตาฉันแล้ว
ไกด์ผู้บริจาคก็มาว่ะ
4 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไม่ได้จบ turn เดียวแล้วแบบนี้
Double 4 สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห มีสร้างกันด้วย
9
ไม่ธรรมดานะคนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแน่ แลนด์มาร์คสุ่มก็มา
9
โอ้โห ได้เมืองคู่แล้วว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เยสเค แลนด์มาร์คคู่นะครับ
ตาฉันแล้ว 10
บอกได้คำเดียวว่าสวยแล้วนะครับ สวยแล้ว
6
เขาจะทำอะไร
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างต่อนะครับ โอ้โห แลนด์มาร์คเพียบเลยจ้า
4 ตาฉันแล้ว
เฮ้ย ไม่ติดให้เลยเหรอ
2 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เออ วิ่งหน่อยเฮ้ย ไอ้น้อง
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เฮียมันจะจบแล้วนะ <laughs> มันจะจบแล้วนะครับ 11 ก่อนแล้วกัน
11
โอ้โห
4
พอมึงไม่ติดมันก็ติดไม่ติดยาวเลยนะ เดี๋ยวต้องกันตรงนี้ก่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห แลนด์มาร์คสุ่มกระจายนะครับ
12
ไม่รู้ว่าจะได้กันทันเปล่าไม่รู้
ตาฉันแล้ว
เชี่ย กันก่อนนะครับ ชิบหายแล้วครับ
4
<laughs>
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
10 โอ้โห
12
บ้าบอที่สุด
ตาฉันแล้ว
ปกติผมจะรีวิวไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ
4
แต่ว่า มันเกินไปว่ะแบบเนี้ย ดูดิ เฮ้ย
8
คือกะให้เราไปตบว่างั้นเถอะ
12
โอ้โห 12 ก็มาเว้ย เฮ้ย มันทอยดีจังวะ
9
ทอยดีนะคนเนี้ย
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว
เราไปว่าเขาไก่ไม่ได้นะครับ
2
ติดทีเถอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ติดแทน กูจบเลยแล้วกัน <laughs>
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
กลายว่าไม่ออกดีกว่าที่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
skill ของจี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
อีกสักเกมดีไหมวะ อีกสักเกมอะ เขาจะเล่นต่อไหม โอเค
เริ่มเกม
เล่นต่อนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เขาบอกแค้นนี้ต้องชำระนะครับ ฉันไม่ยอมแกหรอก <laughs> แกจะมารีวิวอะไรกัน
10
เขาน่าจะคิดแบบนี้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ย ทอยดีอ่ะ
2
ผมยอมรับเลยนะ คนนี้ทอยดีนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ล 10อีก
10
โอ้โห
ติดตาฉันแล้ว
เบิ้ลรัวๆเลยเว้ย มาขอแก้
4
ขอลายนี้คืนนะครับ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห เรียบร้อย แลนสุ่มแล้วจ้า เออ วิ่งหน่อยเพื่อน โอ้โหนานๆทีจะเห็นเองวิ่งนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
อะไรกันวะเนี่ย 10
10
สวย ต้องกันก่อนนะครับ ไม่งั้นชิบหายแน่ <laughs>
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห แลนสุ่มอีกแล้วว่าอะไรกันวะ เฮ้ย มางี้ก่อนแล้วกัน เรามีโอกาสจบลายนี้อยู่
6 ตาฉันแล้ว
เบิ้ล10ได้จะสวยมาก สวย
10
สวยจริง สวยจัง
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ แล้วแต่มึงเถอะ ไม่อยู่แล้วครับ ผมบอกเลยว่าไม่อยู่นะยกอันนี้ขึ้นนะเพื่อ เราจะทำเป็นสีของตัว
ตาฉันแล้ว
ของเรานะครับ ผมไม่อยู่แล้วครับพี่
9
<laughs> มันอวยเถิด
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไอ้นี่มันออกดีเกินนะไอ้ โดนก๊อปปี้นะครับ โดนก่อสร้างก๊อปปี้
มาเลยมาเลย
อ่ะ รีวิวพอประมาณนะครับ รีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยนะครับ ใครที่เล่นอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า